อัปเดตเรดาร์ภาคอีสานล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าไปอัปเดตกันเลยจ้าก่อนอื่นแอดมินอัปเดตในส่วนของพยากรณ์อากาศภาคอีสานให้ฟังก่อนนะจ๊ะเนาะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานสิมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้นจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นจังหวัดนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญโคราชศรีสะเกษและอุบลราชธานีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเฮามาเบิ่งเรดาร์ที่หนึ่งกันเลยเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักความแห้งเพิ่มขึ้นพื้นที่เพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดกุดชุมจังหวัดยโสธรเมืองจังหวัดศรีสะเกษท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ มาเบิ่งในส่วนของเรดาร์ที่สองตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์กันทรารมเมืองจังหวัดศรีสะเกษหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ สำหรับกลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอหนองฮีสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญและกะสปป.ลาวจากคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ